แต่เรื่องดังต่อไปนี้สังคมคิดไงช่วยผมคิดหน่อยดิ
ค่ะ
ไอเราตั้งคำถามกันเองว่าคิดไงแต่เจ้าสัวเขาคิดได้
เออ
ด้วยความเคารพนะเจ้าสัวเขาคิดได้ขายเบียร์ในร้านไก่ทอด
ค่ะ อืม
KFC
KFC นี่เด็กๆชอบนะ
ขายเบียร์ ในร้านกาแฟ Starbucks
สตาร์บัคอืม
ด้วยความเคารพปูทางกันนิดนึงเจ้าสัวเบียร์ช้างเนี่ยเขาเทคโอเวอร์บริษัทที่ถือลิขสิทธิ์ Starbucks ในประเทศไทยไปแล้วนะ
ค่ะ
เจ้าสัวเบียร์ช้างเขาซื้อเขาเทคโอเวอร์บริษัทที่ถือลิขสิทธิ์ไก่ทอด KFC ในเขตประเทศไทยไปแล้วนะ
ค่ะ
ดังนั้นทุก Starbucks ทุก KFC ในประเทศไทยเป็นของเจ้าสัว
เป็นของเจ้าสัวเมืองไทย
วันดีคืนดี
อืม
เจ้าสัวคิดได้เจ้าสัวก็ จับร้าน KFC มาแต่งเนื้อแต่งตัวซะใหม่ ใส่คอนเซปต์ธุรกิจเข้าไปใหม่
ค่ะ
เปิดพื้นที่ทำเงินให้มันกว้างขวางมากขึ้น
อืม ค่ะ
ขายเบียร์สดมันซะเลย
ใช่เขาเรียกว่า digital lifestyle เห็นไหมเขามีคำของเขานะ
digital lifestyle
digital lifestyle อืมอืม
คือตอนนี้ ใครแวะเวียนไปที่สยามเซ็นเตอร์
ค่ะ KFC สยามเซ็นเตอร์
และถ้าเข้าไปใช้บริการ ร้าน KFC
ค่ะ
แปลกใจอยู่นิดหนึ่งเขามีเบียร์สดขาย
อืม ค่ะ
เขามีเบียร์สดขาย
ค่ะ
ไอ้เรื่องไม่มีแคชเชียร์ไอ้เรื่องไม่รับเงินสดมันก็เป็นกิมมิคทางการตลาดก็นั่นก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะแต่มีขายขายเป็นเวลา
แต่ประเด็นทางสังคมประเด็นทางสังคมก็คือมีเบียร์สดขาย
อืม เออ
ไอ้ร้านไก่ทอดทุกร้านเด็กนักเรียนเยอะนะ
ใช่ KFC นี่เด็กเข้าเยอะนะพูดตรงๆเด็กๆชอบอืม
โอเค ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเจ้าสัวก็เอาเบียร์ไปขายในร้าน Starbucks สาขาไอคอนสยาม
ค่ะ เปิดไปก่อนหน้าแล้ว
เขาเคยประกาศว่าเขาจะขายเบียร์ใน Starbucks สาขาไอคอนสยามแต่ในที่สุดเขาขายไปหรือยังเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปใช้บริการสักที
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่มันเงียบไปนะ
แต่ตามข่าวระบุว่า Starbucks ไอคอนสยามจะเป็น Starbucks ที่แรกในโลกใบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ที่มีเบียร์สดขายนั่นแน่
ใช่ค่ะ Starbucks Reserve เจ้าพระยา Riverfront Ad นะคะเขาบอกมีการเปิดตัวไปเมื่อตรุษจีนปีนี้เอง
สังคมคิดอย่างไร
อืม
สังคมคิดอย่างไร
ฝากไปคิดกันต่อแล้วกันอืม
ทุกพื้นที่ในประเทศนี้ มันต้องทำเงินนี่คือสูตรสำเร็จของเจ้าสัว
ค่ะ ค่ะ ก็เข้าใจได้นะถ้าในเชิงธุรกิจ
ดังนั้น ในร้านขายไก่ทอดมันก็ต้องขายได้ในร้านกาแฟก็ต้องขายเบียร์ได้เอ้าโอเค
เออ เออแต่อาจจะมีคนเห็นต่างก็ได้นะอ่ะเราก็ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะคะเรื่องแบบนี้อืม
ไม่ว่ากันไม่ได้ผิดกฎหมายนะ ไม่ได้ผิดกฎหมายนะทั้งหลายทั้งปวง
ใช่ค่ะแต่คุยกันด้วยเหตุและผลแล้วกัน
มันเป็นเรื่องมิติทางสังคม
ค่ะ